โอเคครับผมสวัสดีครับสุดปอกหลายๆคนก็อ่านชื่อคลิปแล้วนะครับผมก็เขินๆอยู่นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ2ปีของเราก็จะเป็นการกินโอมากาเสะครั้งแรกของผมนะครับ
ของเราทุกคนด้วย
ไม่เคยด้วยเหรอ
ใช่หนูไม่เคยกิน
เคยกินซูชินะแต่ว่าสั่งมากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยกินโอมากาเสะเลยแบบว่ามีเชฟทำอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ไปเจออยู่ร้านหนึ่งครับผมร้านแถวบ้านเลยอยู่คลอง2เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมก็จะไปลองดูครั้งแรกในชีวิตในการกินโอมากาเสะนะครับผมไม่รู้เหมือนกันเป็นไงบ้างตอนบ่าย 2ที่ผ่านมาเพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าเจี๊ยบมายังอิ่มอยู่เลยเนี่ยเกิดมาไม่เคยกินนะผมหัวละ 4,000 นะครับทุกคนมันแพงมากเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่เคยกินมาก่อนนะครับก็กินข้าวพร้อมกันให้ผมคลิปนี้โอเคไปกินโอมากาเสะกันเย่ ร้านอยู่ใกล้ๆนะครับผมอยู่แถวคลอง2นี่แหละเนาะแถวบ้านเก่าเราแหละ
ส่วนมากมันก็อยู่ในเมืองแล้วมันก็แพงมากๆแล้วมันก็แบบ
ใช่ ใช่
ไม่ได้อยากไปไกลขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันมีร้านนี้ที่เรากินประจำ
มันมี เย็นๆนี้รถโคตรติดเลยนะครับเรามากินกันตอน6 โมงนะครับผมฮิโรชิซุกิอะไรนะทุกคนมองตรงครั้งแรกจริงไม่เคยมาโอ้ยโอ้โหรถโคตรเยอะเลยฮะอะไร
นั่งตรงนี้แล้วเดี๋ยวมีเชฟมาทำ
ทำตรงนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่เขาให้นั่งรอ
อ๋อนี่ครับผมดูบรรยากาศร้านฮะนี่เป็นร้านซูชิที่เรากินกันบ่อยๆแต่ก่อนนู้นนะแต่เขาก็เปลี่ยนชื่อร้านไปแล้วก็มีโอมากาเสะเพิ่มขึ้นมานะผมก็เลยอยากจะมาลองดูนะครับ
แบบโฟกาที่นี่อร่อยมาก
แล้วก็มื้อนึงอ่ะบอกตรงอาหารญี่ปุ่นอ่ะไม่ต่ำกว่า 2,000 อ่ะ
<laughs>
โอ้โหก็เลยแบบว่านานๆทีจะกินนะครับมันแพงนะเอาเข้าจริงอ่ะเราหาตังค์กันได้แต่เราก็ไม่ควรกินอะไรกันแบบนี้บ่อยๆมันเปลืองตังค์นะครับทุกคนแล้ววันนี้ก็หัวละ
ใช่ ใช่ค่ะ
4,000 นะครับจะมาดูกันว่าหัว 4,000 เป็นไงบ้างจริงๆแล้วมันมีแพงกว่านี้เยอะมีหลายๆร้านที่แบบหัวละ
ใช่
8,000 หัวละ 10,000 อย่างเงี้ยบอกตรงไม่ไหวครับผมไม่ไหวฮะ
ใช่
เอาตังค์ไปเที่ยวดีกว่าโอเคเดี๋ยวรอเขาเตรียมของให้เรานะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันเย่ โอเคไป let's go สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ทาน
สวัสดีครับ
welcome drink ก่อนนะครับกับ อาหารนะฮะ
Welcome drink นี่ ผมมาครั้งแรกนะครับไม่เคยมาก่อนเลย
ครั้งแรก ครับเหมือนลูกค้าทำ YouTube อะครับ
ครับผม
ใช่ไหมฮะรู้สึกว่าผมน่าจะเคยดูอยู่นะฮะ
อันนี้เป็น welcome drink นะครับผมต้องกินให้หมดเลยป่ะครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับอันนี้แค่ดับกระหายเฉยๆนะ
โอเคจะเจอไปด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าไม่เคยเหมือนกันนะครับมาเห็นครั้งแรกเหมือนกันว้าวไฟ burn ไปนะครับ
นะคอร์สแรกของเรานะครับผมจะเป็นโฮเตะจากฮอกไกโดนะครับส่วนด้านบนนี่นะอันนี้จะเป็นต้นยูสุ
ต้นยูสึมาครับคำแรกจากฮอกไกโดครับ
มันใหญ่มาก
มาโอ้
เป้งมันใหญ่
ก่อนบริหารปากก่อน
<laughs> ถอดกราม
แค่ละลายในปากนะ <laughs> ให้ป้องอยู่นะให้ป้องบอกว่าอร่อยจนต้องขำออกมา จริงอร่อยจนต้องขำออกมา อร่อยอยู่ว่ามันนุ่มมากครับผมดูต่อไปครับไปกันพร้อมๆกันนะครับใครที่ดูอยู่ที่ยังกินข้าวอยู่ก็กินให้อร่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแสดงอาการลิ้มรสให้ดูแล้วกันว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับเป็นจานดำๆนะครับผมเป็นมะนาวนะครับจะหั่นมะนาวไปแล้วนะครับหั่นเป็นแว่นๆนะครับ
<laughs> ตั้งใจดูมาก
ตับปลาอังกิโมะ
รสชาติความมันคล้ายกับโฟกานะครับหรือเรียกง่าย
อ๋อ ตับปลาแห่งท้องทะเลรสชาติก็เหมือนโฟกรานะครับผมก็คือตับห่านอีก ตับปลาแห่งอังกิโมะ มันจะมันๆนะทุกคน feel ทูน่าแต่มันคืออากิโมะนะทุกคนเนี่ย
อร่อย
ต่อไปครับผมเรื่อยๆยาวๆตัดสลายลองนะครับผมลองไปที่จานสีขาวอันนั้นเขาก็ยกมารูปร่างเหมือนกุ้งนะครับกุ้งและเนื้อปลาตามด้วยไข่นะครับตามด้วยไข่แซลมอนนะครับโอ้โหเมนูนี้แล้วเขาก็หยิบเป็นกล่องเย็นๆนะครับกล่องหนึ่งขึ้นมา
เป็นอูนินะฮะ
โอ้นี่นะครับนั่นคือไข่หอยเม่นนะฮะดีแหละ
มากเลย
โอ้ ดีแหละ
แล้ว
สวรรค์แห่งทะเลนี่น่าจะของจริงนะครับก็หลายที่ที่คนรู้นะครับผมว่าอูนิมันแพงมาก
ใช่
นะเรือที่แพงมากนะครับเคยไปพม่าไปกินอยู่ช้อนหนึ่งนะช้อนละ400ตักใส่ช้อนมาแล้วแล้วก็กินเข้าไป
คำเดียวอะนะ
คำเดียวอุ้ยมีอะไรแต้มด้วย
คำนี้นะฮะเป็นเมตาเลเนียนนะครับผม
แมคคาเดเมียนประกบเข้าหากันซ้ายและขวานะครับด้านล่างคืออากามิ
เนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาประกบก็คือเนื้อปลาแหละมาอุ้ยดูดิดูฟังก์ชันมันประกบซ้ายขวา โป้ง
เป้ง
พอดีครับ
มันเข้ากันไปหมดทุกอย่างเลย
เฮ้ยมันทุกอย่างว่ะ
จะเข้าสู่ของซูชิแล้วนะครับล้างปากนะครับเคลียร์ในช่องปากนะ
ครับผม เป็นน้ำล้างปากก่อนที่จะเข้าโซนซูชินะครับ
ถามได้ไหมคะว่าใส่อะไรบ้าง
ตัวนี้นะครับน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำซูโนโมโน่นะครับผมส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นสาหร่าย
สลัด
นะฮะหรือสลัดเส้น
ครับผมหมายถึงว่ากินได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
แล้วอันนี้ก็เคี้ยวไว้ด้วย
แต่ยกเว้นสวนมะนาวนะฮะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวน่าจะหยี
เหมือนชามะนาวแหละ
อันนี้ต้องกินไหมครับ
อันนี้ทานได้เลยนะครับเป็น
อ๋อได้เลยเหรอ โอ้ยเหี้ยเอ้าเหี้ยแล้ว ขอโทษครับ ไม่ถนัดครับมือนึงถือกล้อง sorry ครับ sorry ครับอุ้ยอายจังโอเคล้างปากขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของซูชินะครับผมช่วงของซูชิขายที่ไหนมาซูชิผมเชฟได้ทำการลนไฟไปที่ ตัวจานนะครับครับเชฟได้หยิบอะไรสักอย่างมาปั้นนะครับนี่น่าจะเป็นกล่องแห่งปลานะครับอุ้ยดูปลาหมึกตัวน้อยดิ ดูหมึกน้อย
หอมหอม
วางหมึกลงไปจานละ3ตัวนะครับก็ยังมีมะนาวอยู่นะครับเมนูนี้ บีบมะนาวเป็นหยดๆอ่ะ
ใช่
หิ่งห้อยนะครับหรือโคตาลุอิกะนั่นเองนะครับ
หมึกหิ่งห้อยซอสเซเกมิโซะกับหมึกหิ่งห้อยนะครับ
อุ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
ใช่
หอมมาก
อิตาดากิมา เอาแล้วไปกินแล้วนะ มันหอมจริงน้ำข้างล่างหอมมาก
อืม
อุ้ยมันหอมจริงว่ะพอดมแล้วว่าหอมนะพอกินเข้าไปมันหอมในปากตามเข้าไปต่อ
ใช่อ่ะโคตรดี
ถ้ายกซดจะน่าเกลียดนะ <laughs> เนี่ยทุกคนไอ้น้ำตรงเนี้ย
อืม
มันหอมมากโหมันหอมจนแบบว่าอยากให้กินอันต่อไปไวๆ ผมจิ้มไม่ขอจิ้มโชยุหน่อยนึง เอ๊ะป้า ฟันเราแม่งเหมือนมีดคมๆแค่วางๆไปแล้วก็ขาดเลยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ อุ้ยมันเด้งว่ะดีมากครับอ่ะต่อไปนี่นะเป็นเนื้อปลานะครับนะวิธีการปั้นเขาแตกต่างจากไอ้ป้องนะ <laughs> ไอ้ป้องปั้นไงแต่ปั้นเท่ว่ะป้องนี่โยกนี่เลย <laughs> เน้นให้แน่นเน้นให้แน่นทำไมข้าววันนี้สีเป็นแบบเนี้ยครับทำไมถึงให้เป็นสีขาว
ตัวนี้จะเป็นคาสึนะครับ
น้ำส้มมาคาสึ
ใช่ครับ
อันนี้ขนาดข้าวก็ยังอีกระดับหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ข้าวแบบว่าธรรมดานะครับทุกคนปลาชิมาจิเด้งๆนะครับที่โดนไป2เด้งแล้วนะครับหมดตูดชิมาอาจิ สวัสดีชิมาจิ
อืม
เด้งๆกรึบๆนี่ประสบการณ์การกินครั้งแรกของเรานะครับอารมณ์เหมือนมีคนมาป้อนข้าวให้กิน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับปกติจะสั่งอย่างบ้าคลั่งหยิบเมนูมาจิ้มบเต็มโต๊ะไปหมดแล้วก็ซัดกันอย่างนัวนะครับไม่มีใครบอกว่านี่คืออะไรนะ นี่มันคือเสน่ห์ของการกินโอมากาเสะนะครับผมปลาเขาได้ป้ายวาซาบิไปหน่อยนึงโดยที่เรามองไม่เห็นนะเมื่อกี้นี้
ใช่
เราไม่รู้ตัวนะครับเขาป้ายไปแล้วนะครับเบิร์นไฟชิ้นนี้ หนึ่งหยดเท่านั้นครับทุกคนซี่เดียวนี่ใช้ได้2 อาทิตย์ ครับมีหลาย texture ในคำเดียวกันกับคำนี้นะฮะ texture นะครับมาดูกัน texture อะไรบ้างไป เคี้ยวซ้ายขวานี่คนละรสชาติ
อืม
<laughs> ลิ้นฝั่งนี้อีกรสชาติหนึ่งลิ้นฝั่งนี้อีกรสชาติหนึ่ง
ใช่
ไม่แล้วลนไฟแค่นั้นแต่ว่ากลิ่นแม่งเหมือนปลาย่างเลยอยากจะพูดแต่พูดไม่เป็นแค่นี้แล้วกันดมกลิ่นอะไรก่อนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ได้กินกันไหม <laughs> เออมันหอมอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะหรือว่าเราไม่เคยกิน เอ๊ะไม่เคยกินไงไม่เคยกินของพวกนี้ไงมันก็เลยแบบ ทูน่าแดงครับผมวันนี้จะมี4ระดับในทูน่าแดงอากามิโอมิชูแล้วก็ส่วนนี้พิเศษโอและชูรวมกัน4ส่วนด้วยกัน มือเรียงได้ก่อน
เอานะหนึ่งสองสาม
เอาเลย นะทูน่า
เหมือนกินซูชิปกติสำหรับผมนะ
ละลายอ่ะบอกเลยถ้าไม่ต้องเคี้ยวเอาลิ้นขยี้ขยี้ก็ขาดกันหมด
วัตถุดิบ
ต่อไปก็เป็นทูน่าอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนนี้จะเนื้อขาวกว่าเมื่อกี้นี้ชูทาโร่
จะไล่เกลี่ยสีมาเลยนะครับ
เกลี่ยสีมาแล้วนะเราจะมากินโคทาโร่กันนะครับ
เอาจริงในตระกูลปลาดิบอะเฟิร์นก็แบบว่าไม่ค่อยได้กินนะปลาทูน่าอะไรอย่างเงี้ยกินแต่แซลมอนส่วนใหญ่
ใช่โคทาโร่
อุ้ยมันเหมือนตับเลยอ่ะ
มันจะไปตับอีก มันจะเปรียบเทียบอะไร
ก็บอกเฉยๆว่ามันเหมือน
มันไม่เหมือนเลย ทูน่าก็ทูน่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะไล่ตามระดับนะครับ
อันนี้ก็อีกเลเวลหนึ่ง
เออว่ะมันเป็นอย่างนั้นวะ
อันนี้มีความ หนืดขึ้นมาหน่อยตรงกำลังอินเลยเนี่ย เพิ่งไปกินเหล้าแบบคนญี่ปุ่นมาแบบอินญี่ปุ่นมากโอและชูอยู่รวมกันต่อไปเป็นชิ้นส่วนที่สองส่วนอยู่รวมกันนะครับผม two in one
ความมันและเด้งนะครับ
มันและเด้งอยากรู้เป็นไง
อืม
โอและชู อิตากิมัส
อืมเป็นไปได้ไงวะตอนเราเข้าไปมันเหมือนชิ้นแรกที่เรากินแล้วพอเราเคี้ยวๆไปมันเหมือนชิ้นเมื่อกี้ที่เรากิน
ปกติสั่งที่อื่นคือไอ้สองส่วนนี้มันจะแยกกันอยู่นะครับแต่ชิ้นนี้คือแม่งมันอยู่รวมกันโอและชูต่อไปเป็นโอทาโร่ อูนิพูนพูนอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโอทาโร่นะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่มันที่สุดนะครับ
ทองคำเปลว
อุ้ยนี่ต้องถ่ายเลยเนี่ยอันนี้ต้องถ่ายลง story เนี่ย
เชฟขอมือ
ขอมือเอามือ ต้องซัดแบบมือแล้วเดี๋ยวร่วง
กินยังไงล่ะเนี่ย
เขายัดเข้าปากไปเลยโมะเข้าไป ป๊อบ นี่ให้ดูก่อนมันมีทองไหมทุกคนมีทองมีอูนินะครับผมก็โอทาโร่นะครับข้างล่างเป็นข้าววาซาบิหน่อยนึง มันอร่อยจนต้องขำออกมา
เออว่ะ
มันอยู่ว่ะยังอยู่นะยังอยู่ในปากกันนะ ยังมีแบบว่าไหลดุบุ๋มดุบุ๋มอยู่ในปากนะครับ
เออใช่
ยังมีอยู่นะนี่ก็ดีว่ะอุ้ยคำนี้ดีมากคำนี้ดีมากคำต่อไปนี้นะครับอูนิล้วนครับ
นี่จะเป็นบาฟุนนั่นเองนะครับ
คำเดียวให้หมดซัดคำเดียวให้หมดนะครับนี่คืออูนิอูนิเลยนะเอาอูนิเลยนี่
อูนิล้วนค่ะ
ต้องตั้งใจกิน
ใช่
ตั้งแต่ตอนคีบเลยนะอารมณ์เหมือนที่บีแชมเปี้ยนนะครับหาเทพแห่งตะเกียบ นั่นแหละ ความอูนิไม่ต้องบอกหรอกให้เป็นเหลวตามลิ้นไป
อืม
ผมระทวยหมดแล้วตอนนี้ รู้สึกระทวยแทบไม่อยากกินน้ำตามนี่กลิ่นมันยังอยู่นะกลิ่นมันยังตามน้ำลายไปได้อยู่
ใช่
รสชาติแม่งเกาะน้ำลายแล้วลงไปในคอดิอ้วนนะบอกเลยอบอวนเป็นบรรยากาศที่อบอวนนะครับคำนี้แปลกตามากครับคำนี้ไม่เคยเห็นครับคำนี้คือเชฟเอาปลาหลายๆอย่างมารวมๆกันหั่นเป็นชิ้นๆเอามารวมกันนะครับผม
เริ่มอิ่มแล้ว
เดี๋ยวค่อยอิ่มนู่นแล้วก็แปะด้วยอูนิอีกก็อะไรสักอย่างหนึ่งกลมๆนะครับอันนี้คืออะไรครับอ๋ออันนี้คือรวมนะ
ว้าว
คำนี้คือคำรวมเหล่าเทพนะครับรวมคิง นี่แหละดูดิ มันทุกปลาเลยนะเมื่อกี้เนี่ยไปนะ รวมคิงเต็มปากเต็มคำอ่ะโอ้โหอร่อยมากคำนี้คุณอิ่มเลยให้บอกให้
อิ่มอะมันใหญ่มากเลยอะ
โดนคำนี้ไปอิ่มอ่ะ
แบบอาหารปลา
คำนี้บอกอิ่ม
มันใหญ่มากเลยอะทุกคน
เอาเลยอ่ะตัดเข้าไป เอาอีก อูนี่อยู่ข้างบนนี้ เอามัน
โอ้
ลงไปด้วย
ปลา ของอะ
บีบเข้าไป กัด แล้วนี่แหละ5 ทีเคี้ยวคำเนี้ยต่อไปเป็นเนื้อนะครับทุกคนเชฟบอกว่าถ้าเกิดกินจบคอร์สจะเป็นคนที่3นะครับที่สามารถซัดกันจบได้คนเดียวนะฮะเพราะคนอื่นมานี่ต้องให้ผู้ชายกินแน่นอน
ตอนแรกคิดว่าแบบว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เคยมากินเหมือนเราอะนะก็จะแบบว่าเฮ้ยมันจะอิ่มเหรอวะมันดูแบบไม่กี่คำเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเนี่ยแทบอ้วกเลยอิ่มมาก
ครั้งแรกของเฟิร์นดีกว่าเพราะว่าเฟิร์นไม่ได้กินเนื้อนะคะเฟิร์นไม่กินเนื้อ
เชฟกำลัง burn เนื้ออยู่นะครับแล้วดูแผ่นบะเอกเลยนะครับเป็นว่าวเลยเนี่ย
<laughs>
อันนี้แหละอิ่มอันนี้แหละมัตสึสกา ดู
มันหอมเนาะ
ใช่เนื้อเนี่ยถ้าเนื้อ burn เนี่ยคือแบบไม่ต้องสืบอะ <coughs> ไข่แซลมอนลงไปกลางเนื้อด้วยนะครับกินได้หรือเปล่าแบบเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ลองจิบๆก่อนเพราะว่าเนื้อมันมีกลิ่นเนื้อไง นี่คือเนื้อมัตสึสกะนะครับ top ด้วยอุนนี่วาซาบิหน่อยนึงตรงกลางเป็นไข่แซลมอนนะครับผมลองชิมก่อนลองชิมก่อน
มันต้องคำเดียว
ตัดได้ตัดแบ่งถ้าชิมไม่ไหวเดี๋ยวพี่กินเอง ชิมกันได้
แต่อยากลองกิน
ได้ไหม ไม่ไหว
มันนุ่มอ่ะ
กินไหม
ไม่เอาดีกว่า
มันมีกลิ่นเนื้อใช่ไหมเอาก่อนคนไม่กินเนื้อจบไปนะครับเกิดมาไม่บุญนะครับคนเนื้ออย่างเราต้องลุยกันคำนี้บอกเลยจะซัดให้หมด
มากเลยอ่ะ อีนี่คือแบบเข้าไปถึงก็นั่งมันนุ่ม
นี่โคตรดีโอ้ย
มันละลายในปากเลย
ใช่โอ้ยเฮียไอ้ป้องต้องมาลองอ่ะไอ้ป้องมันชอบมากอะไรเงี้ย ป้องมันตะเวนเนื้ออยู่แล้วจะอิ่มแล้วนะ
ใกล้หมดแล้ว
โอเค
เออสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายเลยอุ่นแน่นอยู่นะเนี่ย
<laughs>
มาคำสุดท้ายแล้วนะครับเป็นปูนะครับจบด้วยปูใครบอกว่ากินโอมากาเสะไม่อิ่มเถียงเลยจุกนะตอนนี้คำสุดท้ายเนี่ยยังยัดได้เข้านะครับโอเค
นี้จะเป็นผักซูซูไวนะครับ
นี้อูซุไวนะครับทุกคนมาดูหน้าตากันเนี่ยเป็นปูนะครับ
ก็มันปูด้วย
ใช่มันปูอยู่ข้างล่างนะครับมาดูกันนะครับเป็นยังไง ดมก่อนดมก่อนเอากินแล้วเหรอ
กลิ่นมันปูอ่ะ
ใช่
หนูชอบอยู่แล้วอ่ะอร่อย
นั่นคือ มันปูอ่ะดิสอะปูอ่ะ
อุ้ยเนื้อปูดีมาก
อุ้ยอันนี้อันนี้คือจบสวยอ่ะ จบสวยเลย
<laughs>
เฮ้ยกลิ่นนั่นกลิ่นปูขึ้นจมูกเลยทุกคนครับไม่อยากจะเอาแบบข้าวเหนียวป้ายมากินคำสุดท้าย
ใช่
<laughs> จบสวยจบสวยอันนี้ดีครับผมเดี๋ยวตบด้วยซุปแล้วก็ของหวานอีกทีหนึ่งล้างปากจะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะครับครับ ซุปเคลียร์ปากนี่โกยมันปูอยู่เนี่ยนี่ไปอีกเลเวลแล้วนะ
จังอ่ะ
หอมมากครับไข่ล้วนนะครับผมจบด้วยโลโก้ร้านนะครับ
หอม
อุ้ย
พอมันมีเสียง
ได้ที่นึกว่าเสียงหมวก
ไม่ใช่
เสียงนี่
เสียงขนม <laughs>
เหมือนเป็นฟองอากาศอยู่ข้างในแล้วก็จะทำให้นุ่มข้างใน
อุ้ยอร่อย มันไม่ได้หวานมากอ่ะทุกคน
มันมีแต่ไข่
มันหอมอ่ะ
อิ่มจัดจัด
คือกลับไปแล้วนอนเลย
นอนไม่ได้ด้วยต้องเดิน warm ก่อน ให้ย่อยก่อนไอศกรีมมุสุโอเคสุดท้ายไอ้สุดท้ายจริงนะครับ
สุดท้ายจริงแล้วครับ
จริง
พอส
เมื่อกี้ก็บอกสุดท้ายใช่ไหม
ถ้าไม่อีกคงหิ้วกลับบ้านแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วว่าไอติมเลมอนเฮ้ยทุกคนมันมีความแข็งอยู่ในตัวมันนะครับเนี่ย complete อยู่นี่แหละ จบทุกอย่างโอเคผมจบด้วยไอศครีมดีๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปนั่งหายใจทิ้งก่อนนะครับ รู้สึกว่าพูดไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจบงานเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะครับข้ามไปก่อนเลยกันย่อยก่อนแป๊บนึง ซัดไปเกลี้ยงนะครับยกเว้นเมนูเนื้อที่กินไม่ได้โอเคครับจบแล้ว
ครับวันนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับจบแล้วนะครับผมกับการโอมากาเสะครั้งแรกคือพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็ไม่กินอะไรแล้วต้องเอาออกก่อนนะครับอิ่มมากๆโอเคเดี๋ยวจะเคลียร์เงินเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวกลับบ้านกัน ไปเจอที่บนรถนะฮะเดี๋ยวโอเคครับผมจบกันไปกับการกินโอมากาเสะครั้งแรกนะครับผมไม่อยู่บนรถแล้วบอกตรงจะพูดมากไม่ค่อยได้นะครับผมว่าจะอ้วกนะครับอิ่มมากๆอิ่มสุดๆอ่ะชอบไหนมากสุด
จริง ชอบอันที่มีทองอ่ะ
ใช่พี่ก็เหมือนกัน
<laughs>
มันรู้สึกว่าเต็มปากเต็มคำแล้วก็แบบว่ามันครบรสดีอันนั้นนะครับ
ใช่ใช่
เป็นครั้งแรกนะครับผมก็หวังว่าจะไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็แพงครับทุกคนเนาะเงินก็จะหามาได้นะครับนานกินทีก็พอนะครับก็เป็นบุญแล้วกันถึงที่เราได้กินนะคิดไม่ฝันมาก่อนมันจะได้กินนะครับก็ได้กินกันก็รู้สึกดีเหมือนกันรู้สึกแปลกดีได้กินอะไรที่เราแบบว่า
ใช
ไม่เคยกิ่นนะมันก็ว้าวดีนะครับมันรู้สึกว่าเฮ้ยเก้ของกินมันอย่างนี้นี่หว่านะโอเคนะผมก็ประมาณนี้แหละเนาะวันครบรอบของเราเนาะ
ได้ครับ
ชนหมัดปุ้ง โอเคนะผมยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ดูจบ vlog นี้แล้วกันนะครับติดตามกันใหม่ที่คลิปหน้าได้เลยนะครับเหล่านี้เอโอขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสู้ๆนะครับหาเงินกินให้ได้นะครับทุกคน สู้ๆครับ
บ๊ายบาย
ต้องได้กิน